ครับตอนนี้คุณผู้ชมครับเราจะเข้าไปพูดคุยกับดร.จักรพันธ์ชูเพชรนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นนักวิชาการชื่อดังในขณะนี้อยู่ในสายกับเราอยู่ระหว่างเดินทางไปพิษณุโลกนะครับสวัสดีครับอาจารย์ดร.จักรครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับและสวัสดีผู้ที่ดูรายการกันอยู่ทุกท่านครับ
ครับดร.จักรครับตอนนี้เดินสายเป็นนักร้องไปเลยนะตอนนี้ฮะ
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวนี้ก็เดินทางกลับพิษณุโลกแล้วก็พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็อยู่ที่ม.สงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่ครับ
โอ้โหจากขอนแก่นไปพิษณุโลกลงหาดใหญ่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรฮะที่ไปคุยนี่ครับ
ก็เป็นนี่แหละครับเรื่องของเหตุบ้านการเมืองนี่นะครับว่าเราจะมีทิศทางอย่างไรจะไปทางไหนแล้วก็
ครับ
ในมุมมองของนักวิชาการมองอย่างไรนะครับ
ครับดร.จักรแน่นอนว่าหนุนกปปส.ในการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเหตุผลครับ
ชัดเจนครับคือผมคิดว่าถ้าตราบใดที่ตาชั่งมันยังไม่ตรง
ครับ
คือการเลือกตั้งที่มันยังมีข้อจำกัดมีปัญหาอยู่อย่างนี้นะครับแล้วถ้าเรายังใช้ตราชั่งที่ไม่ตรงอยู่เราก็เชื่อว่าการได้คนเข้ามาได้ตัวแทนของประชาชนเข้ามาเนี่ยก็จะกลับไปสู่สภาพเดิมซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นครับว่าต้องมีการปฏิรูปการเมืองเพียงแต่ว่าจะมีข้อขัดแย้งตรงที่ว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือเลือกตั้งก่อนปฏิรูปแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมเห็นว่าเราควรจะปฏิรูปก่อนให้เรียบร้อยแล้วจึงเลือกตั้งครับ
บางคนก็คิดว่าการปฏิรูปเดี๋ยวก็จะได้กฎหมายมาเข้าข้างฝ่ายกปปส.หรือเข้าข้างประชาธิปัตย์หรือเข้าข้างอำมาตย์อะไรก็แล้วแต่เขาน่าจะระแวงอยู่นะครับ
จริงๆนะในมุมกลับครับแล้วถ้าอย่างนั้นมีการเลือกตั้งเข้าไปก่อนแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราจะมั่นใจได้ไงครับว่าพรรคเสียงข้างมากที่คุมเสียงอยู่ในสภาจะไม่เข้าข้างตัวเขาออกกฎหมายเข้าข้างตัวเขามันก็หนีไม่พ้นวัฏจักรตัวนี้หรอกครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกตั้งก่อนเรามีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราจะได้หาคนที่มีความเป็นกลางได้มากกว่าได้รักษาที่คัดคนมาได้มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้อำนาจในการปฏิรูปเนี่ยตกอยู่ภายใต้ของรัฐบาลที่เป็นเสียงข้างมากนะครับเราก็ไม่มั่นใจหรอกครับว่าเราจะได้ความยุติธรรมจริงหรือเปล่าเพราะสุดท้ายเสียงข้างมากก็คงจะเขียนกฎหมายเอื้อประโยชน์กับตัวเองแน่ๆครับเราก็คิดแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ
ดูเหมือนว่าระแวงกันไประแวงกันมาแล้วมันจะเจอกันตรงกลางตรงไหนครับดร.จักรครับ
นี่ฮะเราจึงต้องใช้คนกลางเข้ามาในการร่างกติกาครับผมต้องบอกว่าถ้าณวันนี้สถานการณ์วันนี้คนเราอยู่บนพื้นฐานความไม่ไว้ใจกันเนื่องจากว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ทำให้คนเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบนิรโทษกรรมที่ทำให้คนไม่ไว้วางใจ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการเสียบบัตรแทนกันเรื่องแบบนี้นำไปสู่ความไม่เชื่อมั่นว่านักการเมืองจะสามารถปฏิรูปการเมืองได้ด้วยเหตุผลนี้ครับภาคประชาชนและคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดต้องมาช่วยกันขับเคลื่อนในการปฏิรูปการเมืองครับ
ครับ ครับวันนี้กกต.บอกมาแล้วว่าเลื่อนไม่ได้ก็เห็นใจกปปส.อยู่แต่ว่าตามกฎหมายแล้วไม่สามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้แล้วนี่จะไปทางไหนยังไงนะฮะ รัฐบาลก็บอกเลื่อนไม่ได้กกต.เลื่อนไม่ได้
ถ้า ย้อนกลับดูนะครับเรื่องของการเลือกตั้งในกฤษฎีกาเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างยังไม่พร้อมเนี่ยมันก็มีเลื่อนได้ในอดีตแล้วก็เคยมีการเลื่อนการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
นี่มันอยู่ตรงว่าเรามีกฤษฎีกาออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกเราก็จะบอกว่าเราต้องทำตามกฤษฎีกาใช่ครับถ้าเงื่อนไขทุกอย่างยังเป็นแบบเดิมอยู่ก็เป็นไปตามกฤษฎีกา
อืม
แต่เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นได้นี่ครับไม่ว่าจะเป็น ทางออกไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์เองอาจจะมีการลาออกหรือขอยุติไปหรือขอทูลเกล้าขอกฤษฎีกามันมีเส้นทางอื่นครับมันตั้งคำถามนี้ครับว่าเราจะยอมให้มันเป็นไป อย่างที่มันเป็นปัญหาอยู่และรู้ว่าอนาคตจะเป็นปัญหาหรือเราจะพยายามทำให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วไม่เกิดปัญหาต้องถามใจตัวเองตรงนี้ให้ได้ก่อนครับว่าจะปล่อยให้มันเป็นหรือจะช่วยกันทำให้มันเป็นในสิ่งที่มันควรจะเป็น
ครับ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์วันนี้ยังยืนยันว่าไม่ลาออกแล้วมันจะไปทางไหนครับจะมีไม้เด็ดอะไรของกำนันสุเทพอีกหรือยังไงครับ
อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ากำนันสุเทพทำอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าณตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนี่มองในนักวิชาการนะครับ
ครับ
สองฝ่ายก็กำลังอยู่บนพื้นฐานว่าจะปฏิรูปก่อนแล้วเลือกตั้งกับอีกฝ่ายนึงคือเลือกตั้งก่อนปฏิรูปทีนี้กลยุทธ์ของคุณทางด้านคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ใช้กลยุทธ์โลกล้อมประเทศก็คือพยายามเอา
ครับ
ประเทศอื่นๆนะครับออกมาพูดว่าควรจะต้องเลือกตั้งอย่างนั้นอย่างนี้คือใช้โลกล้อมประเทศ
อืม อืม
ในขณะที่กลุ่มของกปปส.เองน่าจะใช้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเสียงในฐานะที่เป็นประชาชนเป็นพลเมืองคนไทยเนี่ยในการออกขึ้นมาต่อสู้ต่ออำนาจนั้น สองฝ่ายนี้ก็ต่อสู้กันในเชิงของมวลชนในเชิงของความชอบธรรมในการใช้อำนาจอธิปไตยครับ
ดร.จักรพูดชัดๆสิครับว่าถ้าเผื่อว่าเราปล่อยให้มีการเลือกตั้งไปก่อนเนี่ยอย่างที่พรรคเพื่อไทยต้องการเนี่ยมองภาพให้ชัดสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แน่นอนครับเราเห็นภาพชัดเจนนะครับการเมืองก็เข้าสู่รูปแบบเดิมแล้วพอประกาศว่ายุบสภาปั๊บเราก็เห็นภาพใช่ไหมครับว่านักการเมืองที่สังกัดอยู่พรรคการเมืองหนึ่งซึ่งเคยอยู่ฝ่ายค้านด้วยซ้ำไปก็สละเสื้อโดดเข้ามาเป็นสมาชิกของพรรครัฐบาลซึ่งตรงนี้เห็นชัดเจนว่าที่ผ่านมาการทำงานของฝ่ายค้านที่อ่อนแอเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เป็นฝ่ายค้านจริงแต่มันเป็นฝ่ายที่รอจะเป็นฝ่ายรัฐบาลนั้นคำว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันจึงไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเราอย่ามาโกหกกันเลยว่ามันไม่มีเราพูดข้อเท็จจริงกันเถอะว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้นมาตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็หนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วในมุมกลับครับนักการเมืองที่โดนแบนอยู่ในบ้านเลขที่เท่าไหร่นั้นก็หลุดออกมาแล้วก็เตรียมกลับมาสู่ระบบเดิมการเลือกตั้งแบบนี้ก็จะออกมาในรูปแบบเดิมผลออกมาแบบเดิมผมไม่ได้กลัวว่าใครจะเสียงข้างมาก เพราะว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆจนกกต.เองเนี่ยถามว่าวันนี้กกต.เนี่ยจับได้ไล่ทันสักครั้งไหม เคยไหมที่จะออกใบแดงให้จะเป็นจริงเป็นจังเราเห็นการทุจริตกันชัดเจนตั้งแต่การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นไปถึงระดับชาติกกตก็ทำอะไรไม่ได้กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะอ้างว่าเป็นเสียงข้างมากจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้อย่างไรเมื่อวิธีการเลือกตั้งมันผิดพลาดและแน่นอนครับการที่เรามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงสิ่งที่ตามมาคือนักการเมืองที่เข้าไปนั่งในสภาก็พยายามจะถอนทุนทุกอย่างเพื่อจะกลับมา
อืม
ผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีการเลือกตั้งก่อนด้วยเหตุผลก็คือว่าเมื่อฝ่ายรัฐบาลบอกว่าให้เลือกตั้งก่อนแล้วจึงปฏิรูปข้อที่หนึ่งคือผมไม่ไว้วางใจว่า คนที่มีอำนาจอยู่ณตรงนั้นจะไม่เข้ามาก้าวก่ายกับการที่จะร่างกฎหมายออกมาให้มีการเลือกตั้งไปในประโยชน์ของตัวเองอันที่หนึ่งอันที่สองบอกว่า เลือกตั้งไปก่อนนะ2 ปีหรือปีครึ่งเสร็จแล้วก็จะยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่คำถามคือเลือกตั้ง1ครั้งคือ 3,800 ล้าน2ครั้งก็ปาไป 7,600 ล้าน
ครับ
ทำไมไม่ปฏิรูปให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงเลือกตั้งแล้วก็อยู่กันยาวต่อไปนี่คือคำถามครับ
ครับดูเหมือนว่า มีคำพูดว่านี่ประชาชนเอาจะล้านคน5ล้านคนหรือหลักแสนคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เทียบไม่ได้กับคน65ล้านคนคนแค่นี้น่ะเหรอจะมาปฏิรูป เห็นด้วยไหมคนอื่นๆเขาเห็นด้วยไหมนะอาจารย์ดร.จักรจะว่ายังไงฮะ
คือผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ตรงคำว่าปริมาณตอนนี้ประเทศไทยกำลังติดคำว่าปริมาณเกินไปเช่นเสียงกี่ล้านเสียงสนับสนุน15ล้านเสียงเชียร์รัฐบาลนะแต่ในมุมกลับครับ
ครับ
ทั้งประเทศคนมีสิทธิ์เลือกตั้ง48ล้านเสียงนะครับ
ครับ
ถ้าจะอ้าง15ล้านเสียงแล้วอีกส่วนใหญ่นั้นถูกหายไปไหน นั่นอย่าอ้างเราอ้างในเรื่องของจำนวนไม่ได้หรอกครับ เราต้องมาพูดกันถึงความเป็นจริงข้อเท็จจริงว่า
ครับ
วันนี้บ้านเมืองเราเป็นอย่างไรเรายอมรับกับสภาพนี้ได้ไหมที่มีการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างมากมายมีความขัดแย้งกันอยู่ท่านผู้ชมครับลองคิดดูนะครับถ้าวันนี้มีการเลือกตั้งจริงๆให้มีการเลือกตั้งจริงๆ
ครับ ครับ
ถามว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะสามารถไปเปิดเวทีปราศัยที่เชียงใหม่เชียงรายอุดรได้หรือไม่อย่างปลอดภัยทำได้ไหม
อืม อืม
เรายอมรับว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยมากในมุมกลับครับพรรคอื่นๆสามารถเดินทางได้ทั้งประเทศไหม ในเมื่อแบบนี้มันมาปราศัยไม่ได้หาเสียงอย่างปลอดภัยไม่ได้ถูกข่มขู่แบบนี้แล้วเสียงที่ได้นั่งในสภาเราจะเรียกว่าเป็นเสียงที่มาจากพลังบริสุทธิ์จากประชาธิปไตยได้อย่างไร
อืมอาจารย์มองว่าคุยก
มันก็จะกลับไปสภาพนี้ครับวนไปวนมา
ันรู้เรื่องออกกฎเกณฑ์ร่วมกันไม่ใช่ว่าออกกฎเกณฑ์เฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ออกกฎเกณฑ์ร่วมกันแล้วก็ค่อยลงมาเลือกตั้งงั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับทุกฝ่ายต้องมาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นตัวกกปสเองในอัตราส่วนที่เท่าๆกันกับพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยกับนปช กับทางทุกคนต้องร่วมกันครับวันนี้เราต้องยอมรับร่วมกันก่อนว่าประเทศไทยกำลังมีปัญหาเราอยู่ในวิกฤต10 กว่าปีที่ผ่านมาที่มีความขัดแย้งกันประเทศไทยไม่เคยมีความขัดแย้งแบบนี้มาก่อนแต่ก่อนพรรคทุกพรรคไปหาเสียงได้ทุกภาคแต่เดี๋ยวนี้พรรคบางพรรคไปไม่ได้เอาง่ายๆครับอุบลราชธานีเมื่อตอนน้ำท่วมผมก็มาอุบล
ครับ ครับ
เห็นกับตาตัวเองเลยว่าผมมาที่สนามบิน
ครับ
ผมเห็นมีคนอยู่ประมาณ 4-5 คนมาตั้งไมโครโฟนตั้ง ลำโพงด่าเข้าไปใน สนามบินผมก็ไม่เขาด่าอะไรกันสักครู่ก็เลยทราบว่าอ๋อเดี๋ยวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืม อ๋อ
จะมาเพื่อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ
ครับ
มาเนี่ยทางหัวหน้าฝ่ายค้านมาดูว่าน้ำท่วมเป็นอย่างไรพอคุณอภิสิทธิ์ลงเท่านั้นครับทุกคนก็เห็นในสนามบินครับมีคน เป็นพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ครับเป็นผู้หญิงเข้ามาตะโกนด่าเปิดผ้าถุงโชว์ก้นให้แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าประชาธิปไตยและอย่างนี้แหละครับสังคมที่พร้อมจะเลือกตั้งแล้วอย่างนี้เรียกว่าพร้อมเลือกตั้งแล้วหรือ
อืม อืม อืมอืมน่าสนใจครับดร.จักรครับบางคนบอกว่าเอาหลักการอะไรดีทั้งหมดอ่ะแต่ดูเมื่อว่าหัวขบวนก็เป็นคนโกเหมือนกันอย่างกำนันสุเทพหรือใครก็ตามแต่เนี่ยหัวขบวนก็โกเหมือนกันดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยดูหน้าตาไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะดูหน้าตาหัวขบวนเนี่ย
คือผมมองว่าแม้ว่าคุณสุเทพจะเป็นหัวขบวนแต่คนนั่งในการเขียนในการปฏิรูปอาจจะไม่คุณสุเทพมันเป็นเสียงข้างล่างคนส่วนใหญ่ครับ เรามามองอย่างนี้ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่แล้วล่ะในมุมกลับนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าแล้วหัวขบวนฝั่งนู้นน่ะเป็นยังไงมันก็ไม่สวยเหมือนกัน
อืม ครับ
ประเด็นตรงนี้เราควรจะมานั่งมองว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไรกันมากกว่าแก้ไขตรงไหนแล้วเอาคนทุกภาคส่วนเข้ามานั่งกัน คนต้องมีความคละกันไปเอามานั่งนะครับผมเชื่อนะครับวันนี้อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ไม่ใช่เดินมาชุมนุมกันหรือมาคัดค้านกันเพราะคุณสุเทพเทือกสุบรรณแต่เราออกมาเพราะบ้านเมืองมันกำลังมีวิกฤตจริงๆวันนี้ถ้าไม่ใช่คุณสุเทพเปลี่ยนเป็นเทพโพงามผมก็เชื่อว่ามีคนออกมาครับ
<laughs> ครับครับท้ายนี้ดร.จักรมีอะไรจะฝากกับชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียงที่ฟังรายการอยู่ที่วันนี้ค่อนข้างจะสับสนรัฐบาลไปเลือกตั้งทั้งนี้บอกปฏิรูปก่อนดร.จักรอยากจะบอกอะไรมากที่สุดในฐานะนักวิชาการครับ
ผมอยากจะบอกว่าให้รับข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนว่าตกลงแล้วเรายอมรับสภาพก่อนไหมเราเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันก่อนว่าวันนี้การเมืองเรามีปัญหาใช่ไหมความเหลื่อมล้ำเรามีปัญหาใช่ไหมเรื่องงบประมาณเรามีปัญหาใช่ไหมและมันมาจากเหตุผลอะไรมันมาจากความขัดแย้งในสังคมมาจากความขัดแย้งเรื่องวิธีการเรื่องวิธีคิดนักวิชาการก็แยกเป็นฝักเป็นฝ่ายหยุดก่อนได้ไหมทุกคนนักการเมืองถอยออกไปก่อนได้ไหมแล้วก็มาช่วยกันร่างปฏิรูปการเมืองให้มันดีขึ้นแล้วก็ลงสนามแข่งกันอย่างชัดเจนปรับการช่างให้มันตรงไม่มีใครได้เปรียบใครเสียเปรียบเมื่อเราเสร็จแล้วเลือกตั้งแล้วใครเข้ามาทำงานก็จะทำให้ทุกอย่างไปได้ดีขึ้นกฎหมายนะครับในรัฐธรรมนูญขออนุญาตนะฮะเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญต่างจากกฎหมายทั่วไปตรงที่ว่ารัฐธรรมนูญนั้นไม่ใช่นิติศาสตร์อย่างเดียวแต่รัฐธรรมนูญนั้นผสมระหว่างนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นการตีความตัวหนังสือในรัฐธรรมนูญจึงไม่สามารถใช้แต่ศาสตร์ทางนิติศาสตร์ที่ว่าได้ตามตัวบทกฎหมายได้อย่างเดียวแต่ต้องมองถึงรัฐศาสตร์เพราะรัฐธรรมนูญถูกสร้างมาเพื่อให้คนในสังคมอยู่กันอย่างสงบสุขและมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่าบอกว่ามันทำไม่ได้รัฐธรรมนูญมีช่องว่างมีช่องเปิดเพียงแต่ว่าเราจะกล้าและเลือกที่เดินไปตามนั้นหรือเปล่าต่างหากครับเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างครับและมองประเทศไทยอย่ามองแค่วันนี้อย่าเอาชนะค้าขานกันครับแต่มองว่าอีก50ปี100ปี
ครับ
ลูกหลานเราจะอยู่ยังไงประเทศชาติเราจะไปทางไหนวันนี้เราติดอันดับคอร์รัปชันเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับแล้วมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะยอมสภาพนี้อยู่หรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผมจะฝากไว้สำหรับผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับดร.
ครับ
จักรครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.จักษ์ พันธ์ชูเพชรนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรครับกับมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งก่อนปฏิรูปหรือปฏิรูปก่อนเลือกตั้งครับ